ครับหลังจากที่เราดื่มด่ำกับบรรยากาศบนภูชี้ฟ้าครับ เป็นที่พอใจแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแคมป์ภูทองนะครับคุณผู้ชม เอาละทีนี้ตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยเช้าเช้าตู่ขึ้นมาที่ตอนที่พระอาทิตย์